สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพวกเราที่ช่อง Around the Foo อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น vlog ประจำวัน วันนี้ตื่นเช้ามากค่ะ เพราะว่ามีนัดทำธุระที่ขนส่งก็คือไป ต่อใบขับขี่นะคะ แล้วพอดีจะต้องมารับใบรับรองแพทย์แต่เช้าเลยก็เลยเนี่ยตอนนี้ซื้อใบรับรองแพทย์เสร็จแล้ว แล้วก็พ่อบ้านกำลังแวะซื้อหมูปิ้งที่หน้าวัดเวียงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่สำนักงานขนส่งกันต่อไปนะคะ หมูปิ้งอะ
เป็นการซื้อหมูปิ้งครั้งแรกที่มาอยู่ที่นี่นะครับทุกคน
หมูปิ้งเถิน ก็โอ๊ยสะเทือนมาก สำหรับขั้นตอนการต่อใบขับขี่นะคะ คือของใบหมดตั้งแต่ตุลา <laughs> ยังไม่ได้ไปทำสักทีตอนนี้พฤษภาแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำนะคะ คือมันเป็นการต่อใบขับขี่โดยที่ใบขับขี่หมดอายุไม่เกิน 1 ปีนะคะ ก็เริ่มจากการอบรมออนไลน์ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมขนส่ง แล้วก็ลงชื่อลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็นั่งอบรมประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะสำหรับคนที่ ใบขับขี่อายุไม่ถึง 1 ปีอะค่ะ หมดอายุไม่ถึง 1 ปี จากนั้นเราก็แคปหน้าจอของ การที่เราอบรมเสร็จแล้วอะมันจะมี QR code แล้วก็แคปหน้าจอเสร็จปุ๊บ สามารถเลือกเวลาได้เลยว่าเราจะเอาตัวเนี้ย QR code เนี่ยไปที่สำนักงานขนส่งตอนไหนนะคะ ก็คือไปทำวันที่ 15 พฤษภาคมนั่งอบรมออนไลน์ แล้วก็ จะไป ทำใบขับขี่คือวันนี้วันที่ 17 นะคะ ก็ 2 วันหลังจากที่อบรมออนไลน์ แต่ว่าตัวอบรมออนไลน์เนี่ยมันสามารถอยู่ได้ 6 เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอบรมทิ้งไว้ก่อนแล้วว่างวันไหนค่อยไปทำใบขับขี่ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขนส่งเลย
โตก็สีม่วงเชีย จอดหน้าเลยเนาะ ลิปสติก ให้มือ กัดไม่ให้โดนปาก
ก็ตอนนี้ไปอยู่ที่ข้างในสำนักงานขนส่งแล้วนะคะ เราจะยื่นเอกสารแล้วก็ด้านหน้าจะมีด่านวัดอุณหภูมิ แล้วก็เช็ค เอกสารมีใบรับรองแพทย์ ใบขับขี่เก่า บัตรประชาชน แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะให้บัตรคิวมาแล้วเราก็ยื่น จากนั้นก็จะเป็นเหมือนการ เขียนคำร้องขอต่อใบขับขี่อะค่ะ จากนั้นก็นั่งรอเพื่อที่จะทดสอบ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ไปได้ใบขับขี่มาแล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ คือตอนนี้พ่อบ้านส่งไว้แล้วก็กลับบ้านไปแล้ว เดี๋ยวจะกลับมารับอีกรอบหนึ่งแล้วก็เรามีธุระต่อกัน จริงๆใช้เวลาไม่นานนะ ถ้าเกิดว่า เป็นขนส่งอำเภอค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จคือคนไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นขนส่งแบบ ของจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย คนน่าจะเยอะหน่อยก็ต้องรอคิวนาน อันนี้ ไปได้คิวคนที่3นะคะ ก็คือพอ2คนแรกเสร็จก็ตาเรา แล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แป๊บเดียวชั่วโมงครึ่ง เอาละค่ะ และแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่กาดคำเที่ยงนะคะ พาแม่มาช็อปต้นไม้ อยู่นานแน่นอน <laughs> นี่ขนาดร้านแรกอะได้มาแล้ว3ต้นนะคะ ถ้าเผื่อไปทั่วนี่คือคงเต็มกระบะ แม่บอกว่าแม่กดเงินมาพร้อมช็อปมาก ล่าสุด เดินกับแม่แล้วให้ตีขับรถตาม <laughs> ต้องเลือกดูว่าจะเอาแบบไหน ได้มะนาวมา <laughs> โอเค
มาอีกร้านหนึ่ง โอ้โห ได้เต็มเลยเนี่ย มี สาหร่ายหอมมะกรูด ผักเป็ด
เขาคิดให้100
เสร็จนี่ไปแล้ว300กว่าบาท <laughs>
อืม
เว้งปันปิว ตอนนี้ก็มาแวะร้านกล้วยไม้นะครับผม ปลายก็รออยู่ข้างนอก <laughs> ส่วนแม่ ซื้อต้นไม้แล้วก็จ่ายตังค์นะครับ น่าจะได้มาต้นสองต้นบางร้านนี้ โห ดอกสวยมากเลย ไปต่อร้านนู้นละ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แหละ เขาคงให้จอดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเพิ่งซื้อของเขา <laughs> เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะครับ เป็นเด็กเฝ้าต้นไม้ไป
ไงแม่เหงื่อตกเลยเดินช้อปปิ้ง หมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้
3,000
3ใบเทา รถเราเต็มไปด้วยต้นไม้ทั้งด้านหลังคนขับแล้วก็กระบะท้าย
ชอบต้นไม้
ถ้าได้มาช้อปปิ้งต้นไม้นี้ไม่ได้กลับง่ายค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามีนัดรับเอดิสัน <laughs> มารับลูกแล้ว
เอาฝากไว้หลายวันเลย
ใช่ จริงๆฝากคุณลุงคุณป้าไว้3สัปดาห์เนาะแต่เนื่องจากว่าแผนเปลี่ยนก็เลยมารับเร็วขึ้นนิดนึง <laughs> ตอนนี้พาคุณแม่แวะมาที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ แม่บอกว่าแม่อยากได้หลานแม่จะมาขอหลาน <laughs> ร่มรื่นมาก แมวน้อย2ตัวไม่พอเป็นหลานบ่ เอาอีก โอเค อยากได้เป็นคน เฮ้ วับมาที่ร้านเซรามิกแล้วค่ะ หลังจากที่ไหว้พระธาตุหริภุญชัยเสร็จแล้ว คือตอนนี้ตีเขาล่วงหน้าไปก่อนนะคะ จะไปซื้ออุปกรณ์ของใช้เครื่องมือช่างที่ไทยวัสดุไปก็เลย พาแม่จอดซื้อเซรามิกอยู่ ตอนนี้ขับรถคนละคันค่ะ ตีเขาใช้กระบะ มีหลายแบบ ฝั่งนี้ก็จะเป็น พวกสวยๆหน่อย ฝั่งนู้นจะเป็นเหมือน แจกัน ไม่พวกแจกันพวกกระถางอะไรเงี้ย เยอะมากเลย ถึงบ้านอย่างปลอดภัย และต้นไม้เต็มรถเลยค่ะ รวมถึงเซรามิกด้วย ดูมะนาวลูกใหญ่มาก เยอะมากค่ะ ต้นหอมกุ้ยช่ายใบบัวบก สะระแหน่มีของแม่ที่จะเอากลับอีสานด้วยนะคะ ก็เลย ซื้อ2ชุดเลย ส่วนรถพ่อบ้าน มีไม้ ที่จะเอามาทำอุปกรณ์ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ แล้วในรถนั้นมีต้นไม้อีกนะ เยอะมากเต็ม2คันเลย เป็นไง เหนื่อยไหม
เหนื่อย ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย
ขับรถกลับคนละคันนะ วันนี้มีแกงปลาต้มปลานิลนะคะ จากผักในสวนเราเองมีตะไคร้มะเขือเทศข่ามีนี่ด้วยนะ ใบมะขาม
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายด้วย อร่อยไหมแม่
อร่อยดี ชอบ
เป็นไงไปช้อปปิ้งต้นไม้มา
อืม
นอกจากเสียเหงื่อแล้ว
เสียเงิน
<laughs> เสียเงินด้วย <laughs> กี่ใบเทา 3ใบเทา
ตายไปกับผมไม่ค่อยได้ซื้อไหม จะโดนห้ามตลอด เอาไปทำไมอันนี้นะเอาไปทำไมนั้นนะ
อืม
พ่อบ้านรออยู่ในรถเลย
ต่อไป
เดี๋ยวไปช็อปกับแม่เอง
อืม
พอแม่มาแล้วคืออ่ะปล่อยเลย
พอแม่มา
<laughs> ขับรถตาม
อืมพอมาแยก ดอกกุหลาบแล้ว กุหลาบสวยมาก ราคาเท่าไหร่
50 บาท
อืม
กุหลาบ
กุหลาบหินใช่ไหม
กุหลาบ อ๋อไม่ใช่หิน
หลับแค่
กุหลาบพันปี
อืม
พันปีเหรอ รอเลยกันนะ
ดอกเยอะ
ใช่ใช่กุหลาบพันปี
ก็ต้องขอบคุณคุณลุงกับคุณป้าด้วยนะครับ ที่ให้ฝากรถไว้เนาะตั้งแต่วันที่เราไปก็
ใช่
มีบริการห้องพักฟรีนะครับ
ใช่ มีรับส่งถึงสนามบินด้วย
แล้วก็ให้ฝากรถไว้ตั้งหลายวันนะครับ วันนี้ก็ไปเอาแล้วก็ ฝากมะม่วงมาให้เราอีก
ใช
มะม่วงจากสวนของคุณลุงนะครับ
่
ก็นั่นแหละครับ ขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากเลยครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ ค่ำแล้วแต่กินข้าวแล้วก็พักผ่อนเนาะเดี๋ยว ไปตัดคลิปให้เพื่อนๆดูกัน
<laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้มีภารกิจเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีรถไถเนาะ
เราถ่ายมา
อืม ก็
เราจะถ่ายยังไง มาจะต้องไปบ้านป้าหมู เราจะถ่ายสลับกันหรือว่า
ได้ได้ถ่ายสองกล้องก็ได้
สองกล้องเลยไหม
สนุกเลย เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> กุหลาบหิน ของแม่ติอยู่ฝั่งโน้น ต้นไม้เยอะมาก
อยู่ไม่ถึงเดือนไหมเนี่ยดอกไม้
ถึง หาว่า ชอบต้นนี้มากเลยสะระแหน่ที่เป็น แบบไม้แขวน งามมาก